ใน <coughs> เรื่องที่ อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบอีกเรื่องหนึ่งสำหรับท่านที่ กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่งสายงานนักบริหารงานสาธารณสุข นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ พระราชบัญญัติการสาธารณสุข ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้นะครับ มีแก้ไข ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ถึงฉบับที่สาม เป็นไปได้ครับ ที่ ข้อสอบจะถามว่าพระราชบัญญัติการสาธารณสุข มีทั้งหมดอยู่กี่ฉบับ พี่วุฒิและเพื่อนเทียบเคียงกับ การออกข้อสอบ ในรอบที่ผ่านมา จริงๆแล้วในข้อสอบเนี่ยก็ถือว่า ไม่ยากไม่ง่าย แต่หากว่าท่าน ได้ ทำความเข้าใจในกรอบขอบเขตเนื้อหาได้ เตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะไม่พลาดในการในการทำข้อสอบในในรอบที่ผ่านมาแล้วก็ดูก็เอามาเป็นไกด์ไลน์ในการ เตรียมตัวสอบให้กับหลายท่านในในรอบต่อไปอย่างนี้นะครับ ว่าพระราชบัญญัติการสาธารณสุข มีทั้งหมดอยู่กี่ฉบับก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำมาตั้งเป็นคำถามในห้องสอบนะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่สามฉบับ ครับล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการให้คำนิยาม ซึ่งคำนิยามในพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับคำนิยามในในกฎหมายตัวอื่นๆอีก จำนวนหนึ่ง เช่นไปสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง อย่างตัวนี้ครับคำว่าสิ่งปฏิกูล ก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะหยิบยกเอา คำว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ยไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ว่า คำว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ยหมายถึงอะไร หรือ คำว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ย ไม่ได้หมายถึงอะไร ก็อาจจะเป็นข้อ ยกเว้น แล้วก็เป็นข้อที่นำไปเป็นเป็นคำถาม ในห้องสอบได้ ซึ่งหากว่าเราจะมาปิดโอกาสพลาด เพิ่มโอกาสในการสอบได้เนี่ยแล้วก็มาทำความเข้าใจไล่เรียงเก็บรายละเอียดครับ ต้องทำความเข้าใจในลักษณะที่ต้องบอกว่า ต้องเรียนรู้อย่างละเอียด ต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดครับจึงจะ ไม่พลาดในการสอบในในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ อย่างคำว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ยก็ให้หมายถึงอุจจาระหรือปัสสาวะ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นของโสโครกแล้วก็เป็นสิ่งที่มันมีกลิ่นเหม็นนะแล้วเป็นเป็นเป็นสิ่ง เป็นสิ่งปฏิกูล นั้นเวลาทำความเข้าใจที่เตรียมตรวจสอบก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งปฏิกูลเนี่ยมันมันเป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะแล้วก็ของโสโครกแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ ส่วนคำว่ามูลฝอยครับ คำว่ามูลฝอยเนี่ยก็คือเศษกระดาษ เศษผ้า เศษอาหารเศษสินค้า เศษวัสดุ ถุงพลาสติก ภาชนะที่ใส่อาหาร เถ้ามูลสัตว์ซากสัตว์ หรือสิ่งอื่นใดที่เก็บกวาดจากถนนอันนี้กว้างเลยนะครับ คำว่าหรือสิ่งอื่นใดที่เก็บกวาดที่เก็บกวาดจากถนนได้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้าง ตลาด ที่เลี้ยงสัตว์หรือที่อื่น และให้หมายความรวมถึงมูลฝอยติดเชื้อ มูลฝอยที่เป็นพิษหรือเป็นอันตรายจากชุมชน อยู่ในคำนิยามของคำว่า มูลฝอย นี่เธอต้องทำความเข้าใจครับว่าได้มูลฝอยเนี่ยมันคือเศษกระดาษเศษผ้าเศษอาหารเศษสินค้าเศษ วัสดุหรือถุงพลาสติกหรือว่าภาชนะที่ใส่อาหาร อะไรคือภาชนะที่ใส่อาหารครับกล่องโฟมใช่ไหมเป็นมูลฝอยไหม นี่ถุง นะครับเป็นมูลฝอยไหม ครับรวมไปถึง เถ้านะเถ้าคำว่าเถ้าเนี่ย ก็คือ ได้จากการเผาไหม้ ของสิ่งต่างๆที่ เราเผาอย่างเตาเตาฟืนเตาถ่านที่เป็นขี้เถ้า นะครับก็คือเป็นมูลฝอย ซึ่งมันอาจจะเป็นผงคล้ายๆกับ ดินนะ อาจจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันออกไป มูลสัตว์นะครับ มูลวัวมูลมูลสุนัขมูลสุกร ซากสัตว์ นะครับหรือนะ สิ่งที่เก็บกวาดได้จากถนน นี่ถนนเราเห็นนะเรากวาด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 ไปมันมีเศษ หินดินทรายกรวดหรือว่า ขนนกขนเป็ดขนไก่ นะรวมไปถึงที่เก็บกวาดได้จากตลาดพวก เปลือกผักอย่างเงี้ย ที่เลี้ยงสัตว์ ที่เลี้ยงสัตว์มีอะไรก็มี เศษใบไม้เศษกิ่งไม้เลี้ยงแพะก็มีเศษกิ่งไม้อย่างเงี้ย หรือที่อื่นๆนะครับ แล้วก็รวมถึงมูลฝอยติดเชื้อหรือมูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชน นี่คำนิยามของคำว่ามูลฝอยต้องต้องเก็บรายละเอียดแบบนี้เลยนะ เราจะอ่านแบบผ่านๆตามบอกอ่านหนังสือไม่อ่านอ่านแบบผ่านๆตามไม่ได้นะ ต้องเอารายละเอียดแบบนี้ให้ได้เลย แล้วก็วิธีการคือต้องฟังซ้ำทวนซ้ำอ่านซ้ำ เพราะอะไรครับเพราะท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในกฎหมายอีกหลายฉบับในการสอบไม่ใช่มีแค่ฉบับนี้ฉบับเดียว พอไปเจอกฎหมายหลายฉบับเข้ามาเนี่ย นั่นแหละครับคือสิ่งที่จะทำให้ท่าน จะต้องหาวิธีการใช้ mind map ในการเรียนรู้ในการทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเราจะต้องต้องทำความเข้าใจ อย่างไรที่จะให้ไม่พลาดในการสอบ จากคำว่าที่หรือทางสาธารณะเนี่ย ก็ไปคล้ายกันกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง คำว่าที่ ก็คือสถานที่หรือทางที่ไม่ใช่ เป็นของเอกชน และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์หรือสัญจรได้ คำว่าที่หรือทางสาธารณะก็คือสถานที่หรือทางที่ไม่ใช่เป็นของเอกชน และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ หรือใช้สัญจรได้ ถ้าเป็นของเอกชนแล้วให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์หรือสัญจรได้ล่ะ อยู่ในคำว่าที่หรือทางสาธารณะไหม นี่ หรือว่า อย่างวัด วัดไม่ใช่เอกชนแน่ๆแล้วก็มีทางสาธารณะ แล้วก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์หรือสัญจร รถวิ่งผ่านเข้าผ่านออกวัดจากประตูหนึ่งไปทะลุอีกประตูหนึ่งเพื่อเป็นทางเชื่อมไปอีกเส้นทางหนึ่ง หรือหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นหมู่บ้านของเอกชน แต่ก็เปิดเปิดทางให้ประชาชนใช้ สัญจรไปมาได้จากประตูหนึ่ง ไปทะลุอีกประตูหนึ่ง นี่ ส่วนคำนิยามอีกคำนิยามหนึ่งครับอันนี้ เคยปรากฏในห้องสอบจริงมาแล้วโจทย์มีแค่นี้ครับอาคารเนี่ยครับ สั้นๆ โจทย์มีคำว่าอาคารอย่างเดียวเลยครับสองพยางค์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเป็นข้อข้อสอบข้อแรกๆในการสอบใน รอบก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็คำนิยามของคำว่าอาคารเนี่ย ตึก บ้าน เรือน โรง ร้านแพ คลังสินค้า สำนักงานหรือ สิ่งที่สร้างขึ้นอย่างอื่น ซึ่งบุคคลอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยได้ คำว่าบุคคลอาจเข้าอยู่อยู่แค่ไหน อยู่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งปีหนึ่งเดือน หรือคนเข้าไปใช้สอยได้เนี่ย เข้าไปใช้สอยได้แค่ไหน ซึ่งคำนิยามของคำว่าอาคารนี้เนี่ยเมื่อไปดูคำนิยามของกฎหมายอื่นที่มีคำนิยามเอาไว้ เขาจะรวมไปถึง ประตู อุโมงค์ รวมไปถึง อัศจรรย์ที่ใช้นั่งเชียร์กีฬาอัดที่แปลว่าครึ่งจันทร์นั่นคือสิ่งที่มีครึ่งเดียวที่ใช้นั่งเชียร์กีฬา อยู่ในคำนิยามของคำว่าอาคาร ซึ่ง ในที่นี้นะครับ สิ่งที่เราไม่เห็นในในในช้อยในตัวเรื่องนี้นะครับเรือครับ เห็นไหม มีโรง ร้านแพแพคล้ายๆกับเรือไหม เรือคำจำกัดความของคำว่าเรือเนี่ย มันก็มีตั้งแต่เรือขนาดเล็ก ไปจนถึงเรือขนาดใหญ่ใช่ไหม แล้วคำว่าสำนักงานก็อยู่ในคำนิยามของว่าอาคาร หรือสิ่งปลูกสร้างอื่น อาจเข้าไปอยู่หรือใช้สอยได้ สิ่งปลูกสร้างอื่นอาจเข้าไปอยู่หรือใช้สอยได้ มันคืออะไรบ้าง สิ่งปลูกสร้างอื่นอาจเข้าไปอยู่หรือใช้สอยได้ เนี่ยเป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้าง และเวลาท่านไปเจอ ในช้อยในห้องสอบอาจจะไม่มีพวกนี้ไม่มีตึกบ้านเรือนโรงร้านแพคลังสินค้า โกดังสินค้ากับคลังสินค้าเหมือนกันไหม โกดังสินค้าคนอาจเข้าไปอยู่หรือใช้สอยได้ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยู่ในคำนิยามของคำว่าอาคาร มีอะไรอีกอ่ะ นอกจากนอกจากเนี้ย สะพานลอย ใต้สะพานลอย คนก็เอาอุปกรณ์ไป ต่อเติมแล้วก็เข้าไปอยู่อาศัย นี่ก็อยู่ในคำนิยามว่าเข้าไปอยู่หรือใช้สอยได้ เรือด้วยนะ คำว่าตลาดครับ ตลาดก็คือสถานที่ที่จัดไว้ให้ผู้ค้าใช้เป็นเป็นที่ ชุมนุมนะเขาบอกว่าที่เป็นที่ชุมนุมนะ แต่ชุมนุมเพื่อ จำหน่าย สินค้าประเภทสัตว์ เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ หรือ อาหารอันมีสภาพเป็นของสด ประกอบหรือปรุงแล้ว หรือของเสียง่าย ทั้งนี้เนี่ย ไม่ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นด้วยหรือไม่ก็ตาม และให้รวมถึง บริเวณที่จัดเอาไว้สำหรับ ให้ผู้ค้าใช้เป็นที่ชุมนุม เพื่อจำหน่ายสินค้า แล้วก็ เป็นประจำด้วยครับ หรือเป็นครั้งคราวด้วยครับ หรือตามที่กำหนดวันที่กำหนด ตลาดนัดอ่ะ เห็นไหมก็อยู่ในคำนิยามของคำว่าตลาด ได้เวลาให้ไปทำข้อสอบถ้าอาจจะไม่เจอ ไม่เจอช้อย ที่เป็นแบบเนี้ย อาจจะมีชื่อตลาดนัดที่ดังๆที่ติดเทรนด์แล้วก็เป็นที่รู้จัก แต่ก็จะไปปรากฏในช้อยในห้องสอบว่าเอ้ยมันอยู่คำนิยามของว่าตลาดไหม และในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าจะเป็นตลาดของเอกชน หรือเป็นตลาดของส่วนราชการ บอกเพียงแต่ว่าอยู่ในคำนิยามของคำว่า ตลาด ในข้อต่อมาครับ มาดูคำนิยามของคำว่า สถานที่ จำหน่ายอาหาร คำว่าสถานที่จำหน่ายอาหารเนี่ย ก็คือ อาคาร สถานที่หรือว่าบริเวณใดๆอาคารเนี่ยก็ย้อนกลับมาที่คำนิยามนี้นะเห็นไหม คำนิยามข้างบนน่ะคำว่าอาคารน่ะนะครับเนี่ย หรือว่าสถานที่หรือว่าบริเวณใดๆที่ไม่ใช่หรือ ทางสาธารณะ ไม่ใช่ ที่หรือทางสาธารณะ ที่จัดไว้เพื่อประกอบอาหารหรือว่าปรุงอาหารจนสำเร็จ แล้วก็ จำหน่ายให้ผู้ที่ซื้อสามารถที่ซื้อบริโภคได้ทันที ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายโดยจัดให้มีที่จำหน่ายเอาไว้ หน้าที่ตรงนั้นหรือ นำไปบริโภคในที่อื่นก็ตาม อยู่ในคำนิยามของคำว่า อยู่ในคำนิยามของคำว่าสถานที่จำหน่ายอาหาร ส่วนคำว่าสถานที่สะสมอาหารครับ ก็คืออาคาร สถานที่หรือว่าบริเวณใดๆที่ไม่ใช่หรือทางสาธารณะ ที่จัดเก็บไว้เก็บอาหารอันมีสภาพเป็นของสด หรือเป็นของแห้ง หรืออาหารในรูปลักษณะอื่นซึ่งผู้ซื้อเนี่ยจะต้อง นำไปประกอบหรือว่าปรุงเพื่อบริโภคในภายหลัง ก็อยู่ในคำนิยามของคำว่า สถานที่สะสมอาหาร แล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับก็ใช้กับอบจ ใช้กับเทศบาลใช้กับอบต ใช้กับกรุงเทพแล้วก็ใช้กับเมืองพัทยา และยัง เปิดกว้างออกไปอีกครับเผื่อในอนาคตข้างหน้ามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อื่นที่มีกฎหมายในการจัดตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ กฎหมายฉบับนี้ก็จะไปครอบคลุมในในท้องถิ่นที่มีการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ด้วย ข้อบัญญัติท้องถิ่น ก็คือข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติ หรือข้อบังคับ ที่ตราขึ้นโดยราชการท้องถิ่นนะครับ คนที่เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นคือคนที่เป็นนายก ถ้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนเจ้าพนักงานสาธารณสุขเนี่ยก็คือคนที่ได้รับการแต่งตั้ง ซึ่งผู้ที่แต่งตั้งเนี่ยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีอำนาจในการแต่งตั้ง เจ้าพนักงานสาธารณสุข แล้วก็กฎหมายฉบับนี้เนี่ยกำหนดให้มีคณะกรรมการสาธารณสุขขึ้นมาคณะหนึ่ง นะครับมีในระดับชาติมีระดับจังหวัดเดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าพนักงานสาธารณสุขออกกฎกระทรวงในการกำหนดค่าธรรมเนียมหรือค่ายกเว้นค่าธรรมเนียม แล้วก็การกำหนดกิจการอื่นเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ ออกกฎกระทรวงด้วยนะครับ อย่างในตัวอย่างคำถามครับนี่ ซึ่งตัวอย่างตัวอย่าง คำถามเนี่ยเป็นไปได้นะที่ข้อสอบจะถามแบบนี้ ว่า พระราชบัญญัติการสาธารณสุขเนี่ยมีอยู่กี่ฉบับ ท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบในคำถามเนี่ยท่านอาจจะคุ้นชินนะครับ มี สมมติเลือกสี่ฉบับ ก็เลือกขึ้นมาเป็นเป็นข้อสอบในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งท่านที่อยากจะเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อน ไม่จำกัด สถานที่ในการเรียนรู้ ดูไลฟ์สดได้ดูย้อนหลังได้หรืออาจจะบอกว่าไม่จำกัดวันเวลาสถานที่ในการเรียนรู้เนี่ยมีไลฟ์สดให้ดูตามมีตารางนะครับในการไลฟ์สดแล้วก็มี เวลาที่ดูย้อนหลังได้แล้วก็เป็นลิงก์ที่ไม่ได้เป็นสาธารณะก็จะดูได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนนะครับท่านที่สนใจที่จะเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในในกลุ่มไลน์นี้นะครับโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เป็นวันวันคาดว่าจะเป็นวันสอบในในรอบต่อไปก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในในกลุ่มไลน์นี้นะครับ สมมติว่าไปเจอคำถามนี้นะครับ นี่ พูดเรื่องให้แล้วนะครับ สามฉบับไหม หรือสี่ฉบับนี่ สมมติว่า สามฉบับ สมมตินะสมมติ ข้อต่อมานะครับ ข้อใดหมายถึงสิ่งปฏิกูล ไอ้คำว่าสิ่งปฏิกูลเราดูคำนิยามแล้วใช่ไหม ว่ามันคืออะไร นี่นี่ย้อนกลับมาดูคำนิยามของคำว่าสิ่งปฏิกูล นะครับอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็สิ่งอื่นใดที่เป็นของ เน่าเหม็นหรือโสโครกนี่ นี่คำตอบในข้อนี้จะต้องเป็นตัวนี้นี่ปัสสาวะนะครับ ในแบบทดสอบเนี่ย ท่านไม่ต้องปริ้นก็ได้นะครับท่านสามารถที่จะทำผ่านโทรศัพท์หรือผ่านโน้ตบุ๊ก ผ่าน iPad ผ่าน iPhone ผ่านอุปกรณ์ในการ สื่อสารของท่านที่สามารถที่จะเปิด ออนไลน์ได้นะครับนั่นก็ เอามาฝึกทำได้ไม่ต้องปริ้นก็ได้นะครับก็ทำเสร็จเนี่ยก็จะมี กดส่งแล้วก็ผลคะแนนขึ้นก็จะประเมินความเข้าใจในเรื่องนั้นแล้วก็ กระตุ้นในการคิดให้กับท่านได้เป็นอย่างดีว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าท่านท่านทำความเข้าใจในเนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะอาจจะ เข้าใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าท่านทำความเข้าใจในเนื้อหาแล้วก็ ไปฝึกทำข้อสอบเนี่ยก็มีการได้ได้ฝึกคิดไงได้ฝึกคิดได้กระตุ้น ในการคิดในการตัดสินใจในการเลือก ว่าเหมือนกับการสร้างความคุ้นชินในการเตรียมตัวสอบของท่านด้วยนะครับ เพื่อมักจะมักจะเทียบว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราต้องต้องมีการฝึกทำต้องมีโค้ชต้องมีเทรนเนอร์ต้องมีการฝึกซ้อมในการทำข้อสอบเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปเทียบกับการแข่งขันกีฬานะเอ๊ะนักฟุตบอลหรือนักกีฬาใดๆก็ตามเนี่ยเขาล้วนแต่เป็นคนที่มีมีทักษะมีความสามารถมีประสบการณ์มีชั้นเชิงในการเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นนักฟุตบอลวอลเลย์บอลอย่างเงี้ย แต่ทำไมนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยซึ่งเขาเป็นคนที่มีความถนัดอยู่แล้วในในกีฬาประเภทนั้นๆเนี่ย ทำไมเขาต้องมีโค้ชมีเทรนเนอร์ มีพี่เลี้ยง นะอย่างนักมวยเนี่ยระหว่างนักมวยกับพี่เลี้ยงเนี่ยพี่เชื่อว่านักมวยมีประสบการณ์มากกว่าพี่เลี้ยง แต่มุมมองในการมองมุมมองในการเห็นสิ่งที่ คนที่เป็นนักกีฬาเห็นกับสิ่งที่คนที่เป็นโค้ชเห็นเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ว่าจะเชื่อมโยงเห็นว่าถึงแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำงานของท่าน แต่ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องมีโค้ชมีเทรนเนอร์ที่จะคอยแนะนำว่าเอ๊ะประเด็นนี้ข้อสอบน่าจะถามอย่างไรประเด็นนี้ข้อสอบน่าจะถามอย่างไร ก็เอาทั้งเรื่องที่ยากที่ง่ายแต่เอาทักษะที่ให้เกิดประสบการณ์ที่แท้จริงให้กับท่านให้ได้นะครับ อย่างในข้อนี้นะครับข้อไหนไม่ใช่ สิ่งปฏิกูล นะครับข้อไหนไม่ใช่สิ่งปฏิกูล เรารู้แล้วนะครับว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ยตามคำนิยามเนี่ยว่าเอ๊ะมันคือคืออุจจาระปัสสาวะหรือว่าสิ่งที่เป็นของโสโครกหรือเน่าเหม็น ข้อที่ไม่ใช่ อย่างเนี้ยมูลสัตว์และมูลสัตว์ไม่ใช่คืออะไรมันคือเป็นเป็นเป็นมูลฝอยแบบนี้นะครับเราก็อธิบายกันมาแบบนี้ ในข้อต่อมาครับ ข้อใดไม่ใช่ มูลฝอย อ่ะ เมื่อกี้ นี่มันมันก็คำถามถามมาแบบนี้แต่อย่าลืมว่าเวลาท่านเข้าห้องสอบเนี่ยท่านไม่ได้สอบแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไง ท่านสอบหลายเรื่อง ก็จำเป็นที่จะต้องต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องแม่นยำอันคำว่ามูลสัตว์คำว่ามูลฝอยคำว่าสิ่งปฏิกูลมูลฝอย เนี่ยท่านก็ต้องโชว์ต้องแม่นยำนะครับเอ๊ะคำว่ามูลฝอยเนี่ยอันนี้มันคือสิ่งปฏิกูลนะมันไม่ใช่มูลฝอย นะครับ อย่างในข้อนี้นะครับมูลฝอยล่ะคืออะไร อืม ท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นของแห้งเล็กๆไหม รวมเศษกระดาษนะรวมภาชนะที่ใส่อาหารนะรวมสิ่งอื่นใดที่เก็บกวาดจากถนนซึ่งในห้องสอบจริงท่านอาจจะไม่เจอคำว่าภาชนะที่ใส่อาหาร ท่านอาจจะได้ว่าอาจจะเจอว่าจานชานอ้อย หรือว่ากล่องโฟมหรือว่า ภาชนะอย่างอื่นเนี่ยที่ตลับข้าวอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ นะครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องมาเรียนรู้มาฝึกฝนมาทำความเข้าใจ ในการในการเตรียมตัวสอบกันนะครับปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในเรื่องนี้ ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งหลากหลายเรื่องราวครับที่พี่วุฒิและเพื่อนจะนำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังเพื่อเป็นประสบการณ์เป็นทักษะที่ดีในการในการเตรียมตัวสอบในในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ในเรื่องนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเราถึงถึง ถึงจะขึ้นหมวดที่หนึ่งนะในคลิปถัดไปเข้ามาว่ากันต่อในในหมวดที่หนึ่งเรื่องบททั่วไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับด้วยมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากคลิปนี้สวัสดีครับ